วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้ นะ ตัวเรื่องนะทุกคน สมมุตินะ สมมุติเลยนะ คือ มีเหล่าคนที่ อันนี้พูดเสร็จนะ มีเหล่าคนที่ เนี่ย อ๋อ รู้แล้ว เรือทุกคน สร้างไม่ค่อยดี อะไรก็ไม่รู้อะไรนะ พวกนี้ใช่ไหมทุกคน พวกนี้ใช่ไหม แล้วนี่คือ เดี๋ยวพวกทหาร ที่จับคนมาทดลองนะทุกคน ใช่ไหม นี่มาทดลองเลยนะคะเดี๋ยว จับคนมาทดลอง มี แล้วก็จับนะทุกคน นี่ นี่จะยิงอยู่แล้ว 500 อันนี้ก็อยู่ ไป แล้วยิงไป ก็ตาย ไม่เก็บตาย นิดเดียวแต่มันก็ตาย มันเรียกสั้นๆเลยอาการโคม่า โอเค ต่อไป หน่วยทหาร คนต่อไปโอเคไหม หน่วยทหารคนต่อไป แล้วก็ เลยทุบ ทุบใช่ไหม ทุบ 3 2 ลบ 1โอเคทุกคน ทุบไปเดียวโอ้โหกระจายเลยทุกคน ภาษาอังกฤษไม่เคย ก็ลงไปจาก ได้ ก็ ตกไปนะ ทุกคน เคยเป็นตามที่วิทยาศาสตร์ แล้วแต่เขาก็ เยี่ยมขึ้นมา จังหวะนั้นมีตัวอะไรวะ ตัวหนึ่งมา จบแล้ว ตายเลย What the fuck ฉลาม ทำไม สำหรับคลิปนี้ยังไม่จบ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแค่นี้ บ๊ายบาย